สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1 1 Asia มาติดตามข่าวเกี่ยวกับเรื่องของโครงการเพิ่มพื้นที่จอดรถในเส้นทางรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลหรือ MRT สายสีน้ำเงินกันบ้าง ล่าสุดนะครับรฟม.เตรียมเปิดให้บริการที่จอดรถอัตโนมัติหรือ Robot Parking นำร่องสถานีสามย่านเป็นที่แรกเพื่อเพิ่มพื้นที่จอดรถและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในวันที่ 1 เมษายนนี้เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2564 การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ได้จัดทำโครงการเพิ่มพื้นที่จอดรถในเส้นทางรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลหรือ MRT สายสีน้ำเงินโดยนำระบบที่จอดรถอัตโนมัติหรือ Robot Parking มาติดตั้งในบริเวณลานจอดรถของโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาพื้นที่จอดรถมีจำนวนจำกัดไม่เพียงพอต่อความต้องการโดยเริ่มที่ลานจอดรถสถานีสามย่านเป็นที่แรก เนื่องจากลานจอดรถสถานีสามย่านมีผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมากทั้งการจอดรถแบบรายเดือนและรายวันสำหรับระบบที่จอดรถอัตโนมัติหรือ Robot Parking นั้นเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของพื้นที่จอดรถที่มีอยู่อย่างจำนวนจำกัดเมื่อผู้ใช้บริการนำรถเข้ามาจอดจะมีเครื่องกลทำหน้าที่เสมือนหุ่นยนต์รับรถขึ้นไปจอดในลักษณะซ้อนกันในแนวดิ่งทำให้จอดรถได้มากขึ้นอีกทั้งใช้เวลาเฉลี่ยในการรับส่งรถเข้าและออกจากที่จอดรถเพียงคันละ 90 วินาทีและหากจอดรถชั้นไกลสุดจะใช้เวลาเพียง 3 นาทีเท่านั้นซึ่งผู้ใช้บริการไม่ต้องเสียเวลาวนหาที่จอดรถนับเป็นการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่าประหยัดเวลาและเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่ผู้ใช้บริการ นอกจากนี้รฟม.ยังได้ติดตั้งและตรวจสอบระบบที่จอดรถอัตโนมัติดังกล่าวให้มีความปลอดภัยตามมาตรฐานที่กำหนดเพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ใช้บริการ ทั้งนี้รฟม.กำหนดจะเปิดให้บริการที่จอดรถอัตโนมัติบริเวณลานจอดรถสถานีสามย่านในวันที่ 1 เมษายน 2564 ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปโดยยังคงคิดอัตราค่าบริการที่จอดรถตามปกติ กรณีผู้ใช้บริการรถไฟฟ้าคิดอัตราค่าจอดรถ 15 บาทต่อ 2 ชั่วโมงและผู้ไม่ใช้บริการรถไฟฟ้าคิดอัตราค่าจอดรถ 50 บาทต่อชั่วโมง สำหรับผู้ใช้บริการที่จอดรถรายเดือนคิดอัตราค่าจอดรถ 2,000 บาทต่อเดือนโดยเมื่อเปิดให้บริการที่จอดรถอัตโนมัติแล้วจะสามารถรองรับรถยนต์ได้ทั้งหมดจำนวน 46 คัน พร้อมกันนี้รฟม.ได้เตรียมดำเนินการติดตั้งที่จอดรถอัตโนมัติเพิ่มเติมบริเวณลานจอดรถสถานีห้วยขวางและลานจอดรถอื่นๆในเส้นทางรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินเป็นลำดับต่อไปเพื่อเพิ่มพื้นที่จอดรถให้เพียงพอต่อความต้องการและอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้บริการตลอดจนเป็นการส่งเสริมและกระตุ้นให้ประชาชนหันมาใช้บริการขนส่งสาธารณะแทนการใช้รถยนต์ส่วนตัวมากยิ่งขึ้นรวมถึงเพื่อช่วยลดฝุ่นละออง PM 2.5 ตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงคมนาคม ระบบที่จอดรถอัตโนมัติหรือ Robot Parking นอกจากจะช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องที่จอดรถไม่เพียงพอปัญหาการจราจรการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ความเป็นเมืองสมัยใหม่ได้อีกทางหนึ่งด้วยและควรเร่งขยายไปยังจุดอื่นโดยเร็วครับหากเพื่อนๆเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์รบกวนกดติดตามกดถูกใจและกดแชร์ด้วยครับ